ดูดิถ่ายคลิปเลย เหมือนเข้าไปในห้วยเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ
ต้นไม้
ไม่เคยมาแล้วก็มาดู ดูดิ เย็นอ่ะเย็นไหม
ภูชี้ดาวครับผม
มันมีน้ำตกด้วย โอวิวนี่ขึ้นได้ทุกที่จริงนะ มาก็ให้เขาเถอะ
โอ้โห
อากาศดีมาก
ไอเบ๋ <laughs> ทางขึ้นภูชี้ดาว
ต้องนั่งโฟร์วิวเท่านั้น
นั่งโฟร์วิวเท่านั้นนะครับ นี่เราเหมากันมา2คนก็ไปกลับ500 บาท ถือว่าไม่แพงนะ ตกคนละแค่250 บาทเท่านั้นเอง ในการขึ้นแล้วมันขึ้นยากจริง
ไปกลับ
โอ้โห ถ้าไม่เกาะก็คือหล่นไปแล้วตอนนี้
นี่ค่ะตกลอยค่ะ ถ้ามากันหลายคนก็อาจจะแค่หัวละร้อย นะ
ก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้ก็นั่งได้มา10 คนนะ10 คนก็หัวละก็1,000
ต้องเริ่มจาก500แหละเพราะว่าน้อยกว่านี้ก็ไม่พอ
นี่ถ้าเป็นฤทธิ์สีดวงอยู่นี่รับรองได้เลยว่าแตก <laughs> ถึงแล้วครับภูชี้ดาว เริ่มเดินขึ้นภูชี้ดาว ทางเหมือนจะดีนะเนี่ยมีที่จับตลอดเลยอะ เนาะ ไม่เหมือนภูชี้ฟ้าภูชี้ฟ้ายังไม่มีที่จับ
เป็นเหล็กขึ้นนะ
อันนี้มีที่จับขึ้นเป็นราวจับสบายนะครับนี่
ขั้นให้ด้วย
เป็นขั้นดีอยู่ ยังไม่ถึงไหนเลยเริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเจอคนหอบข้างหน้า <laughs> ใกล้ถึงแล้ว โอ้ย ภูชี้ดาว ว่าปลายทางมาอยู่นู่น นู่นปลายทางเนาะ กิ้งกิ้งกิ้ง ซึ่ง ความสูงก็น่าจะระดับเดียวกับ ภูชี้ฟ้า แต่เนี้ย ทางเดินขึ้นมามันจะชันกว่า อ่ะดูวิวเลย ดูวิวดูวิว
ใช่ลาว
คือประเทศลาวนะข้างหน้าที่เราเห็นเนาะ นี่คือประเทศลาว ฝั่งนี้คือประเทศไทยใช่ไหม ฝั่งนี้คือประเทศไทย นี่นะครับ สวย ตรงมุมนี้สวย โอเคหยุดไว้ก่อนนะ สวยครับ บอกเลยว่าสวยมาก สูง